สวัสดีพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกหม่องทุกวันครับโอ้กับบรรยากาศตอนบ่ายๆพี่น้อง ฮ้อนแห้งครับนี่ กลับมาจากข้างนอกมาหันนี่ หิวข้าวแห้งครับ หิวข้าวแห้งได้นี่ นี่ พาพี่พาน้องมากินอ่อมเครื่องในไก่ครับอ่อมเครื่องในไก่ อ่อมเครื่องในไก่ใส่ผักชีลาว กับใส่อ่า ผักอีเลิศครับ นะ จำกับข้าวเหนียวนี่แหละ ง่ายๆครับสบายๆ นะแซ่บๆกับบ่าวแจ็คด้วยพี่น้องเด้อกินข้าว เลิกเที่ยงก่อนละบ่ายโมงอ่ะ อืม มีเตือมาบัน มิสเตอร์เบียดมาครับ เร็วเร็ว มึงข้าวมาแล้วเข้า เรามาพอดี มิสเตอร์ เอาช้อนมาได้ช้อนอ่ะ เห็นช้อนไหมนั่นแหละช้อนหนึ่ง โอ้เพิ่นมาหาพอดีครับ ได้จังหวะพอดีพอดีกำลังกินข้าวเพิ่นมาพอดี เมื่อช้อนอ่ะ เห็นยัง อื ข้าวเหนียวพอรับไปเลยครับนี่นี่ นี่นี่ สวัสดีครับยัง สวัสดีครับมากินข้าวกัน เพิ่นมาพอดีครับพี่น้อง อืมไม่เผ็ดหรอกกินได้ ไปบานแหเขามา แล้วไปบานแหมากับผมมาหันน่ะ ไม่เผ็ดหรอกกินได้อยู่ โอ้เพิ่นได้จังหวะพอดีครับกำลังกินของพอดีเพิ่นมาพอดีพอดีเลย เพิ่นย่างมาหา มาเที่ยวหา จำน้ำกัน กินเป็นบ้าง อืม โอ้ ซ้อนมา ไปบ้านป่าบ้างหัน เหนียวติดมือ เอาปลาปลาทอดไหมล่ะ ไม่เอา ปลาทอดที่กินเมื่อเช้าเหรอ อืม น่ะ ไม่เผ็ด อืมอร่อยป่ะ กินเยอะ บ่ได้ถ่ายคลิปตอนเพิ่นบ้านแห่เพิ่ง มาถ่ายตอนกินข้าวแล้วเพิ่นมาพอดี ย่างมาหาบ้านเรากับบ้านผมบ่ไกลกันนะครับ ห่างกันประมาณสัก สองร้อยเมตรป่ะเนาะหนึ่งร้อยเมตรนี่แหละประมาณนี้แหละ แล้วก็ย่างมาหาผมทีละ นั่น ข้าวเหนียว ปั้นใหญ่ๆเลยปั้นขนาดเนี้ย ปั้นอย่างเงี้ย ปั้นใหญ่ๆเลย เดี๋ยวอาทิตย์พาไปกินที่เขื่อน นะเป็นงมหอยนะ งมหอยด้วยกัน เพิ่นเลี้ยงงัวที่พี่น้องเนี่ยเพิ่นมีงัวหลายตัวเลยครับเห็นเห็นจังซี่น่ะบ่ธรรมดาครับเนี่ย ตัวนึงกำลังสิคลอดลูกนี่เมื่อใดเพิ่นสิได้กิน <coughs> สิได้กินน่องงัวแล้วอยู่ดอก เราเลี้ยงงัวไปเด้เนี่ย พ่อกับแม่เราซื้องัวไปให้ กำลังสิคลอดลูกตัวนึงเดี๋ยวนี้งัวแล้วห่วยเป็นสิบแล้วเด้
แม่
หืม หอม เดี๋ยวเออน้องได้เห็น หยับเอง อืม กินอะไรเออ เอาเนี่ย อืม ข้างใน เคี้ยวได้หรอก อืมเอาก่อน อืม มันก็เหนียว เดี๋ยวกินแล้วไปซื้อน้ำคนละขวดนะ
อืม
กินแล้วไปซื้อน้ำคนละขวดนะน้ำบ้าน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 ลีนะ เดี๋ยวเจ้าตังค์ให้ น้ำเลย เป๊ปซี่นะ
อืม
น้ำเลยผู้ชม
อืม
มีน้ำอะไรบ้าง
อืม
เย็นๆนะ แจ็คเอา แจ็คเอาน้ำโค้กนะ
เออกูเจออ่ะ
เออคนละอันเดี๋ยวเอาตังค์ให้ตังค์กินข้าวก่อน กินข้าวอิ่มก่อน นั่งขัดสมาธิ อืม เอฟ เอฟซีถามหาแล้ว
อืม
ตู้ปลา เอาตู้ปลามาเยอะ อืม มีสองอันครับ ตู้ปลาใหญ่
ด้วย
อืม
ด้วย
เอาลองนี่ไง ให้มันสูงไง ลองไม่วาง นะกินไม่กินไม่ทันแจ็คนะตัว กินไม่ทันนะ
เบาๆดี
เบาไม่ได้แล้ว
มา
หิว อร่อยไหมเนี่ย ข้าวเหนียว โอ้ย เรื่องใครเสียงดังซะวะ
รถ
ใครนะ
รถ
รถใครอ่ะ
อืม
ว้าย
มาเลย
ว้ายเดินไงเนาะ อืมรักก่อนเข้าใจก่อน อืม จำน้ำนั่นแหละอืม เออ เนื้อเขาเนี่ยเออนั่นแหละ ต้องจำน้ำด้วย จะอร่อย อร่อยอร่อย
คุณชื่อแบบเป็นบินครับ
อืม ผมชื่อป่าเป็นเป็น ผมชื่อมิสเตอร์เบส ชื่อเบสครับ
ครับ
ชื่อเบส ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครต์ด้วยนะครับของเขา กดไลค์ด้วยครับ
เป็นใจด้วย
อืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วย กดติดตามด้วยนะครับ อืม เห็นนะ
อืม
อืม แซ่บพี่น้อง พอท่านผมเหรอ อืม ต้องไปแล้วซะ แซ่บครับ จะได้กับฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องนะกด ซับสไครต์นะครับ เพิ่นอยาก เพิ่นอยากเฮ็ดน้ำ นะครับ อร่อยไหม บอก เอฟ ซี ด้วย ขอบคุณนะครับ
มันดูครับ
ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
มันครับ
สวัสดีครั
ครับ
บ อืม